สวัสดีค่ะ มาพบกับมิกะทาโร่นะคะ การดูดวงนี้ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักความสัมพันธ์ที่มีประเด็นมีปัญหากันอยู่นะสำหรับชาวธาตุไฟนะคะ ชาวธาตุไฟคือชาวราศีเมษสิงห์ธนูค่ะ เรามาดูว่าเขาจะตัดคุณขาดจากใจแล้วหรือยังนะคะ ในตอนนี้ หกถ้วยค่ะ Judgment The Hermit เก้าไม้ อ่า ต้องบอกว่ามีโอกาสค่ะที่เขาจะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์เนาะ เขาคิดที่ยังอยากที่จะกลับมาคืนดี return กลับมา เอ่อ เหมือนคุยกันใหม่ เคลียร์ใจกันใหม่อะค่ะ Queen of Pentacles เพราะว่ายังมีใจอยู่ ยังรู้สึกดีๆอยู่กับชาวธาตุไฟนะ Eight of Pentacles ค่ะ Nine of Cups Death แปดดาบ The Lover อ่ะ โอเคค่ะ ด้วยพลังงานของเขาแล้วนะคะ ในตอนนี้บอกเลยว่ามีโอกาสสูงมากๆที่เขาจะกลับมาคืนดี return เขาจะกลับมาปรับความเข้าใจ กลับมาปรับความสัมพันธ์ค่ะ เขาตัดสินใจเนาะ แต่เขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยเปิดเผยความรู้สึก เป็นคนที่ไม่หวานแหววไม่โรแมนติก take care ไม่เก่งค่ะ คนคนนี้ เหมือนปัญหาเดิมๆ เรื่องเดิมๆที่เขากับคุณผจญกันมาเนาะ เหมือนกับฝั่งเขาเองอ่ะ เขาก็รู้สึกว่าเขาเหนื่อยกับความสัมพันธ์นะ แต่ไม่อาจจะปล่อยมือจากคุณค่ะ เพราะว่าเหมือนกับสุดท้ายแล้วยังไงแล้วใจยังอยู่ ยังรักยังมั่นคงอยู่กับคุณ แล้วก็อยากที่จะ ขอโอกาสกับคุณอีกครั้งหนึ่งที่จะปรับความเข้าใจที่จะปรับความสัมพันธ์กัน Nine of Cups ค่ะ ความรักที่มันเหมือนกับ มันรอการเติมเต็ม รอการพิสูจน์ว่ายังสามารถที่จะไปต่อกันได้ไหม ความรู้สึกของเขาตอนนี้ก็เหมือนกับสุดท้ายแล้วยังไงแล้วเขาตัดใจจากคุณไม่ได้ แล้วก็ยังอยากที่จะ ขอโอกาสที่จะกลับมาเคลียร์ใจ ขอโอกาสที่จะกลับมาสานความสัมพันธ์กันใหม่ ที่ผ่านมาค่ะ เขาอาจจะเคยคิดที่จะ move on คิดที่จะตัดจบจากความสัมพันธ์นี้แบบจริงจังเนาะ แต่สุดท้ายแล้วอ่ะทำไม่ได้ สุดท้ายแล้วใจรักใจผูกพันมันเหมือนเป็นความรักฝังลึกอะค่ะ ที่ไม่สามารถที่จะตัดขาดกันได้ง่ายๆอะมันยังเหมือนมีความผูกพัน มีสายใยผูกพันกันอยู่ระหว่างคุณกับเขา The Lover ขึ้นมาค่ะ ระหว่างคุณกับเขาบอกเลยค่ะ เป็นเรื่องของโชคชะตา เรื่องของพรหมลิขิตที่ทำให้มาเจอกันนะ ที่เอ่อเจอกันณตอนนี้ก็คือว่ามีการสานความสัมพันธ์กันมาจากเรื่องของบุญธรรมกรรมแต่งระหว่างคุณกับเขาอะค่ะ The Lover มันยังเป็นความผูกพันที่เอ่อ เป็น เอ่อการมีใจให้กัน มันเหมือนกับว่าการคบกันด้วยความจริงใจตั้งแต่แรกอะค่ะ แล้วในตอนนี้ที่มีปัญหามีประเด็นกัน มันก็เลยทำให้รู้สึกว่า สุดท้ายแล้วมันตัดขาดกันยาก สุดท้ายแล้วใจยังบอกว่ายังสู้อยู่ ยังไปต่ออยู่ เดี๋ยวเขาจะกลับเข้ามาเคลียร์ใจ เขาจะกลับมาขอโอกาสที่จะไปต่อในความสัมพันธ์นี้ หรือขอปรับความเข้าใจ ปรับความสัมพันธ์กันค่ะ โอเคค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าเขามีคนอื่นอีกไหมคะ นอกจากคุณแล้วเขามีใครอีกหรือเปล่า สามถ้วยค่ะ Page of Cup เจ็ดดาบอ่ะ ก็ต้องบอกเลยค่ะว่ามีคนอื่นๆเข้ามาวุ่นวายในความสัมพันธ์นี้นะคะ หรือมีคนที่เข้ามา เอ่อ ชื่นชอบเขา มีคนเข้ามาปิ๊งเขา สิบเหรียญค่ะ ห้าเหรียญ The Chariot เอ่อ อาจจะเป็นคนที่ อยู่ในเหมือนกับ คนใกล้ตัว คนที่เขารู้จักอยู่แล้ว หรือว่าคนที่อาจจะเคยคุยกันมาก่อนหน้านี้ หรือเป็น เพื่อนเก่า เพื่อนของเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่กลับเข้ามาในความสัมพันธ์นี้กับเขา หรือว่ามีการเจอกัน มีการพูดคุยกันณตอนนี้เวลานี้เนาะ มันก็เลยทำให้เขาเหมือนกับว่า เอ่อ มีเขาเรียกอะไร มีคนสองคนอยู่ในใจนะเวลาเนี้ย เหมือนมีคนที่เข้ามาคุยด้วยแล้วรู้สึกดีในยามเวลาที่เขารู้สึกแย่ รู้สึกว่ามันดิ่ง รู้สึกว่า เอ่อ ความสัมพันธ์มันค่อนข้างที่จะมีปัญหามีประเด็นอยู่ตอนเนี้ยกับชาวธาตุไฟ แล้วมีคนเข้ามาให้กำลังใจ มีคนเข้ามาคุยด้วย ทำให้เขารู้สึกดีขึ้นนะคะ ในตรงเนี้ยจะมีเข้ามานะ The Empress อืม เป็นคนที่ค่อนข้างเป็นคน perfect เป็นคนที่ดูดีเลยทีเดียวล่ะ คนที่เข้ามาในณตอนนี้เวลาเนี้ยค่ะ King of Cup แต่เขาก็ชั่งใจอยู่นะ Strength อืม เป็นคนที่เขาคุยด้วยแล้วเขารู้สึกสบายใจค่ะ คนคนนี้ เข้ามาในช่วงเวลาที่เปราะบาง เข้ามาในช่วงเวลาที่เขากำลังมีปัญหามีประเด็นกับคุณอยู่นะ Page of Swords เก้าเหรียญ Eight of Swords อืม ก็มีการคุยกันนะคะ อืม ต้องบอกเลยนะว่าเขาไม่ได้ว่าจะฟันธงว่าจะคบคนนี้เลย แต่เพียงแต่ว่าเข้ามาในเวลาที่เขามีปัญหา เข้ามาในเวลาที่เขาก็เหมือนอยากมีคนเป็นที่ปรึกษา อยากที่จะปรึกษากับใครสักคนหนึ่ง คนคนนี้เข้ามาตอบโจทย์เขาณเวลานี้ เก้าถ้วย แปดเหรียญและ Queen of Wands ค่ะ เป็นไปได้สูงมากๆที่คนคนนี้จะเข้ามาแบบจริงจังเนาะ จะเข้ามาแบบอยากที่จะคุยแบบจริงจังเลย อยากที่จะคบแบบจริงจังเลยอะค่ะ เป็นไปได้สูงเลย แล้วก็เป็นคนมีเสน่ห์ เป็นคนที่ประมาณเป็นคนสายเปย์เทไม่อั้นนะ คนที่จะเข้ามาในตอนเนี้ย บอกเลยว่าเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวสำหรับชาวธาตุไฟค่ะ อืม เขาเข้ามาโดยที่ว่าเข้ามาแบบ support ใจ support ความรู้สึกของเขาในตอนนี้ ของคนของชาวธาตุไฟในตอนนี้ ทำให้คนเขา เอ่อ ทำให้คนของคุณรู้สึกอบอุ่นใจ รู้สึกว่ามีที่พึ่ง มีที่ เอ่อ ระบายความ ในใจ หรือว่ามีคนที่เป็นที่ปรึกษาที่เป็นคู่คิดนะคะ แต่คนคนนั้นที่จะเข้ามา เขาจะคิดจริงจัง และเขาคิดที่จะพัฒนาความสัมพันธ์นะ ในตรงนี้มันมีพลังงานขึ้นมา แต่ถ้าถามว่าเขามีคนอื่น อีกไหม ต้องบอกเลยค่ะ เป็นช่วงเวลาที่เขาอาจจะได้คุยได้คุยกับคนนี้ได้แบบว่า เอ่อ เขาเรียกอะไร เหมือนมีปัญหาอะไรได้ปรึกษากับคนเนี้ยเป็นที่ปรึกษาให้กับเขา ณ ตอนนี้บอกเลยว่าเขาอาจจะยังไม่ได้คิดอะไร แต่คนที่เข้ามาในตอนนี้เขาคิดแล้วค่ะ เขาคิดแล้วเขาก็ต้องการที่จะปรับความสัมพันธ์ด้วย อืม แต่คนของคุณในตอนนี้เหมือนกับว่าแค่หาคนคุยหาที่ปรึกษาใจแหละ อืม ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ เอ่อ อันตรายสำหรับชาวธาตุไฟนะคะ โอเคค่ะ มาดูกันนะคะว่าชาวธาตุไฟกับคนรัก เอ่อ จะได้กลับมาคุยกัน จะได้กลับมาปรับความเข้าใจกันไหมเอ่ย อ่ะ ขึ้นมาเป็น The Hanger Man นะคะ Strength ก็ ก็เหมือนกับว่า เขาก็คิดทบทวนอยู่เนาะ เหมือนกับหาทางออกให้กับความสัมพันธ์นะคะ แต่สุดท้ายแล้วยังไงแล้วก็บอกเลยว่าเขายังรู้สึกดีกับคุณ ยังรู้สึกว่าอยู่ใกล้คุณแล้วรู้สึกอบอุ่นใจ คุณยังเป็น safe zone ของเขาอยู่ หกเหรียญค่ะ มีการขอโอกาส มีการให้โอกาสกันที่จะกลับมา return คืนดี ที่จะกลับมาปรับความเข้าใจกันนะ The Magician ค่ะ สี่ดาบ King of Cup อ่ะ ก็บอกเลยค่ะว่าชาวธาตุไฟก็พยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างอะค่ะ เพื่อที่จะประคับประคองความสัมพันธ์นี้ไว้ แต่ก็รู้สึกว่ามันเหมือนต้องมาคิดทบทวนนะว่าจะยังไงต่อกับความสัมพันธ์มันยังไปต่อกันได้ไหม เหมือนกับว่าบางมันก็เป็นโจทย์หนักของชาวธาตุไฟเหมือนกันอะที่เขากลับเข้ามาแล้วเหมือนก็ยังกลัวๆก็กล้าเนาะ มันเหมือนกับกลัวกังวลใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นเหมือนเดิมไหม ทุกสิ่งทุกอย่างมันยังจะมีปัญหาเหมือนเดิมไหม หรือเขากลับมาด้วยความจริงใจเหมือนเดิมไหมอะค่ะ หรือยังสามารถที่จะเชื่อใจเขาได้ไหม The Hierophant ค่ะ ตัดกันไม่ขาดเนาะ ในตรงนี้เป็นเรื่องของบุญธรรมกรรมแต่ง เป็นเรื่องของ เอ่อ บุญกรรมที่คุณทำร่วมกันมา แล้วมันไม่เคลียร์ไม่ขาดในตรงนี้มันยังรู้สึกผูกพันอะ ก็เพราะว่ามันยังไม่หมดกรรมต่อกัน หรือว่าเป็นเรื่องของ เอ่อ เขาเรียกอะไร มันเป็นพลังงานของ เอ่อ การที่คุณกับเขาผูกพันกันมานาน หรือว่าผูกพันกันมาตั้งแต่ชาติในอดีตนะคะ มันทำให้ยังพัวพันกันอยู่เนาะ สามไม้มีการกลับมาขอเคลียร์ใจ มีการกลับมา return คืนดีค่ะ Nine of Wands สองไม้ เพราะว่ายังคิดถึงกันอยู่สุดท้ายแล้วยังไงแล้วตัดไม่ขาด The Devil มันเป็น อ๋อ มันเป็นความหลงไหลอะ มันเป็นอะไรที่เป็นเรื่องของ สิบแปด บวกด้วย ที่ทำให้คุณกับเขาตัดกันไม่ขาดนะ อืม แต่เรื่องของใจแล้วก็ยอมรับค่ะ ว่ามีความกังวล มีความหวาดระแวงเกิดขึ้น แล้วก็ไม่มั่นใจด้วยว่าการกลับมาเนี้ย มันจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหม หรือจะเชื่อใจได้กันจริงๆไหม มันยังมีความหวั่นใจ มีความหวาดระแวงอยู่นะ แต่ถามว่าให้โอกาสเขาไหม ให้โอกาสนะ เพราะว่ายังรักอยู่ ยังมีใจอยู่ สิบดาบขึ้นมาค่ะ แต่มันจะเจอกับปัญหาเรื่องเครียดๆตามเข้ามานะ สามดาบ เป็นเรื่องของอาจจะต้องเข้าไปพัวพันกับรักสามเศร้าเราสามคน หรือมีคนอื่นๆเข้ามาวุ่นวายในความสัมพันธ์อย่างที่มิกาบอกนะว่ามันเหมือนเป็นช่วงเวลาที่คุณห่างกัน หรือว่าเป็นช่วงเวลาที่มีปัญหากันเนี่ย แล้วมันมีบุคคลที่สามเกิดขึ้นมา ที่เข้ามาให้กำลังใจ เข้ามา support ใจ เข้ามาเป็นที่ปรึกษาเนี่ยค่ะ ที่อันตรายที่สุดในตรงนี้ ที่จะเกิดประเด็นขึ้นได้ในอนาคตระหว่างคุณกับเขา สามเหรียญเนี่ยค่ะ เป็นความผูกพันกันระหว่าง เอ่อ เป็นความพัวพันที่จะมีปัญหาเกิดขึ้นแบบ third party แบบความสัมพันธ์แบบเราสามคน คือมีคนอื่นๆเข้ามาวุ่นวายในความสัมพันธ์เพิ่มเติม แล้วมันทำให้อนาคตความสัมพันธ์มีปัญหามีประเด็นกันได้ง่ายมากๆค่ะในตรงนี้ King of Swords เจ็ดถ้วย Eight of Swords เหมือนว่าสุดท้ายแล้วอ่ะชาวธาตุไฟมีการตัดสินใจนะว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้กับความสัมพันธ์หรือว่าอยากจะตัดสินใจให้มันเด็ดขาดไปเลยอะค่ะ ว่าจะอยู่จะไปจะจบจะจากหรือว่าจะไปต่อกับความสัมพันธ์นี้ แต่สุดท้ายแล้วมันเหมือนกับตัดใจไม่ได้ สุดท้ายแล้วเขาก็ยังตอบโจทย์คุณอยู่ เขาก็ยังเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของคุณอยู่ เขายังถูกสเปคตรงไทยสำหรับคุณอยู่ เลือกที่จะให้โอกาสกัน เลือกที่จะไปต่อความสัมพันธ์นี้ โดยที่ว่าไม่ราบรื่น มีปัญหามีประเด็นในเรื่องของความหึงหวงเกิดขึ้น ในตรงนี้ที่จะทำให้ต้องมาปวดหัวในตรงนี้ มีการคืนดี return ถือว่ารู้สึกดีรู้สึกอุ่นใจแหละที่เขากลับเข้ามา แต่จะมามีปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์แบบที่มีบุคคลที่สามเกิดขึ้นนะคะ ยังไงเราก็ต้องเตรียมพร้อมที่จะ เอ่อ เคลียร์ปัญหาตรงนี้เนาะ เพราะว่ายังไงเราบอกเลยค่ะว่าช่วงเวลาที่คุณกับเขาห่างกัน แล้วมันทำให้เกิดบุคคลที่สามเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ หรือว่ามีบุคคลอื่นๆขึ้นมาในความสัมพันธ์แล้วทำให้มีปัญหากันเกิดขึ้นได้ค่ะ ยังไงแล้วมิกะก็ขอให้ชาวธาตุไฟนะคะ ราศีเมษสิงห์ธนูเนาะก็เหมือนกับให้ผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาต่างๆไปได้ด้วยดีอะค่ะ และกลับมาพบกับมิกะทาโร่ได้ใหม่นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ